สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ มาโค้งสุดท้ายปู่ศรีสะเกษครับผม ครับ ปู่ศรีสะเกษนี่ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นจะมีทั้งเลขสูตรบนแล้วก็สูตรล่าง รวมไปถึงเลขกำลังวันครับผม งวดนี้เป็นเลขกำลังวันวันเสาร์เด้อครับพี่น้อง ครับ ก็คือลงคลิปไปหมดแล้วครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นชุดสรุปให้พี่น้องที่ได้เบิ่งไปนำกันกับปู่ศรีสะเกษครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายปู่ศรีสะเกษ เก้ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู่กันเลยครับ ปู่ครับ
โอ้
เก้ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ศรีสะเกษครับผม
เจริญพร เจริญพร
โค้งสุดท้ายปู่ครับผม
โค้งสุดท้ายว่าจะมาฟันเลขให้ พอดีผู้ใหญ่สิงห์แล้วมานั่งถ่าดนน่ะเราอะ
โอ้ ครับปู่ ครับ ครับ พอดีได้หม่องจอดรถแล้วปู่บัดนี้
เดี๋ยว
สรุปนะปู่บัดนี้ โค้งสุดท้าย
สรุปล่าง ล่างก่อน
สรุปล่าง
ก่อนคือล่างนี่ เด่น 4 หลักหน่วย
เด่น 4 หลักหน่วย
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ ตัดเลข 05 กับ 15 ออก
เอา 05 กับ 15 ออกครับผม
เหลือ 04 14
เหลือ 04 14
34
34 เพิ่มเติม
94
94
4 จัง ไอ้ 4 อยู่หลักหน่วยจังได๋ก็มาโคโลเลย
ครับปู่ ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
ครับ อัน เน้นคักๆ ในตัวใดปู่ อาจารย์สิงห์กับปู่นี่
อาจารย์สิงห์เราว่า 34
34 4 หลักหน่วย
34 กับ 04 เน้นสองตัวเด้อ บ่เน้นตัวเดียว
เออ เราว่าสองตัว เราว่าไอ้ 04 ก็มาแฮง ถ้าบ่มา 0 ก็มา 3 เลย เราว่า
โอ้ จังใดก็ติด 4 อยู่ท้ายอยู่แล้ว
4 เป็นหลักหน่วยอยู่แล้ว
ครับ
14 กับ 94 เป็นตัวกัน หามันเปิ้นขึ้นเปิ้นลง
สี่คู่เท่านั้นครับผม
สี่คู่
ที่เด็ดของปู่ วันนี้ก็ เลข
อ้าวบน
บน
บนนี่อยู่คือเก่า
ครับ
ฟันให้ คือ57กลับนำเด้อ75
57
โอ้ย
75
นี่เขาเนาะ
กลับด้วย
นั่นล่ะ75 57นั่นล่ะถือแล้วล่ะก็นี่ล่ะฟันให้มุ่นนี่ล่ะ
ครับ ตัวเดียวเนี่ยป่ะปู
ตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้ ตัวเดียวแข็งๆแสดงว่าเลขสูตรสี่ตัวที่ปูให้มาตลอดนี่งวดนี้สิลงล่างป่ะปู
งวดที่มาตลอดนี่มันลงล่างงวดนี้ไอ้เพราะว่าเลขประจำเลขมันเขาเลข เอาเลขประจำวันมานะ0 0 0กับ3เนี่ยคือมา0 ถ้า0มามันจะมาจับใส่หลังหน่วยนี่คือ4
ครับ อืม
แต่บัดมี0กับ3นะเอา3มากับ0นี่คือมาจับใส่กับ4
ครับ
4อยู่หลังหน่วยโคโล4จังไดมันก็มาอยู่หลังหน่วยอยู่แล้ว
ครับ หลักหน่วยล่าง
4 นี่เน้นเน้นเน้นล่าง งวดนี้
วิ่งซี่ได้สบายเลยนะปูหลุดซี่หลักหน่วย
4 ได้สบายเลย 4หลังหน่วยเลย
ครับ
หมดได้กันเนี่ยทางวัดก็มีแต่หลวงพี่หรอกคนไหนล้างตาสาตาย
เห็นว่าบางหันมันมา2เน้น2แล้วโอ้ยยังว่าไป โอ้ยยังว่าบ่ได้เลยจังเป็นอีหยังมันขัดอีหยังรออีกเดี๋ยวให้มัน สิ้นปีนี้ก่อนมัน ดวงมันสวยอยู่
โอ้ย <laughs> เอาเที่ยวงวดนี้ละปูเที่ยวมาตรงๆ
ดีบ่ดีสิพี่ไอ้อันนี้เด้ดีบ่ดีนี่จะให้มันเปลี่ยนไอ้
เที่ยว
อาตมามันเกิด25ธันวาเนาะให้มันสิ้นธันวาไปก่อนดวงมันบ่เข้าเลยมันจับเลขบ่ค่อยถือ
เลขได้มาแล้วนะปูเนาะคือเงิน จับผิดจับ
25ธันวาไหนมันวิทย์ก่อนถืออยู่ดอก
โอ้
ปีกายนี่ถือจน โอ้ยถือจนว่าเกือบมันได้เป็นแสนๆพุ่นแล้วปีกายนี่
ครับ ปะโถ จังใดก็ตามปูตลอดได้ครับผม เลข
ก็จะให้ตลอดนะบ่ทิมดอก
ครับ
อยู่นำตลอดนะให้ซองเดียวนี่ล่ะ
โอ้กราบขอบพระคุณปู
อยากให้คนรู้หลายให้รู้แต่ซองเดียวนี่ล่ะ
โอ้เลขล่าง ตอนนั้นก็เข้าดีเนาะปูเนาะ23ว่างั้นก็เข้า
โอ้ยไปจับ32 23มาจะได้ยังว่าตาสิงบ่มาตาสิงเราก็ไปซื้อไอ้23ติ
ดอก32
บ่กลับเลยเด้
โอ้ยกะเลขมันสองอยู่หลักหน่วยผมไปซื้อได้จะได้อย่างว่ามันบ้าแห้งอยู่ว่ะ
โอ้เนาะ ปูอาจารย์ งวดนี้อาจารย์สิงห์ว่าซีอยู่หลักหน่วยนะครับ
หน่วยนี่สี่อยู่หลักหน่วยคือโคโลคือ8วังหันนั่นนะ
โอ้04กับ34อาจารย์สิงห์มัก
เออ ของปูนี่ก็พอแล้วรวยแล้ว
โอ
อืม้
ครับผม เอา
พอได้เงินมา
คักๆเลย เอาคักๆเลยอาจารย์ครับผม
ยินบ่ล่ะ
ครับ
เอา0 3 4แล้วพอมาแต่งเมียให้พญาสิงห์แน่นี่
แต่งเมียให้พ่อใหญ่สิง
<laughs>
ได้
ได้เลย ได้เลยพ่อใหญ่ อาจารย์ <laughs> ครับผม 57 ตัวเดียวเลยบ่ครับผม บนนี่
บนนี่ 57 ตัวเดียว 57 75 นั่นละ
57 75 ครับ โอ้ เพิ่นเน้นล่างเด้อครับพี่น้อง เพิ่นเป็นเซียนเลขล่างนี่ เดินดีเด้อครับพี่น้อง อย่าเผลอเด้อครับผม ครับ เอาปู่ มีโค้งสุดท้ายส่ำนี้เนาะปู่
นี่ล่ะโค้งสุดท้ายแหละมื้อนี้ล่ะ
ครับ
เมื่อวานนี่ก็ยากแน่ ก็เลยบ่ได้โทรไปหา
โอ้ ครับผม อันนี้ก็มาอุดรล่ะปู่ มา
ก็เลยถ้าพ่อใหญ่สิงห์มา ให้มันเล่ามานี่ ให้มันสิอยู่บ่ เล่าก็เลยว่าอยู่
ครับ
ที่นี่อยู่
ซื้อลอตเตอรี่หลายใบละบ่ พ่อใหญ่สิงห์ อาจารย์สิงห์
ซื้อสองใบ ซื้อสองใบ
โอ้ ซื้อตัวใดครับผม
04 กับ 34
04 โอ้ย
04 กับ 34
ถืกแล้ว
ถืกใจคักแล้วบาดนี้ แต่ว่าก็อย่าลืม อย่าลืม 14 94 นำเด้อ <laughs> กันเนาะ
กันนะ อย่ามันเปิ้น
ครับ
มันก็ไปปานนั้นดอกนะนี่
อ๋อ เพิ่นย้ำแล้วครับพี่น้อง ตรงๆ ไม่ต้องกลับ ก็สิรบกวนปู่ส่ำเนิดส่ำนี้เด้อปู่บัดนี้
เจริญพร เจริญพร
ครับ ขอบพระคุณปู่ครับผม แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์สิงห์นำ กราบนมัสการครับ
เจริญพร ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน
สาธุปู่ครับ เอาครับพี่น้อง เพิ่นมาวิเคราะห์ตัวเลขใส่กันแล้วครับผม ฟันธงแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ ลงตัวที่ 4 หลักหน่วยล่างครับผม ตามปู่กับอาจารย์สิงห์ไม่ผิดหวังแล้วครับผมงวดนี้ครับ เด่น 4 หลักหน่วยล่างครับพี่น้อง ครับ ก็จะมี 04 14 34 94 ครับผม ตัวเน้นๆ ของเพิ่นก็คือ 04 กับ 34 ครับพี่น้องเนาะ กัน 14 94 ครับ บนเพิ่นก็ให้เม็ดเดียว 57 75 ครับพี่น้องครับ ในส่วนเลขสูตรของปู่ที่เพิ่นเคยสอนเก้ามาเชียร์ก็คือ งวดนี้สิเป็นลงล่างเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นให้เป็นเลขล่างคือเก่า ว่าหันก็คือ 23 นะครับพี่น้องเนาะ ก็เข้าคือกัน งวดนี้ก็คือ 04 14 นะครับผม ที่ติดเลข เพิ่นก็จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็น 34 94 ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยแล้วเงินไปนำกัน 16 พฤศจิกายน 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ